โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead Island นะครับ เป็น EP ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ ตบมือหน่อย สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ พวกว่าพวกผมนี่ทำกันหลายคนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า คนนั่นแน่ อืมอุ้ย damage หมื่น ใน EP ที่แล้วเนี่ยผมได้ รีวิว snipe อันนี้นะครับ ที่ว่าได้มาจากของเคอร์ติสหรืออะไรสักอย่าง เป็น snipe ที่แบบ ลายไบซันโคตรจะสวย damage ก็แรง ดูดิ เก้าพัน หนึ่งหมื่น ตีแล้วดูดเลือดด้วยผมใส่ไปอ่ะ จัดมาเด้ มา โอเค ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้ว รู้สึกว่า EP ที่แล้วเนี่ย เราจะได้ไป ตบไอ้บ๊อบในท่อน้ำนะ ทุกคน ไอ้บ๊อบมันไปเปิดน้ำแล้วน้ำมันไม่ติด เราก็เลยต้อง ทำให้ความฝันของบ๊อบนั้นเป็นจริง โอ้ยโดดไปเลยแล้วกันนะโอ้โห แม่งเยอะ ถ้าเยอะอย่างนี้ก็ต้องล่อมาตรงนี้ แอบเรามากินไส้เดือนกิ้ว เครื่องปั่นไฟก็ต้องติด อืม เรียบร้อย แค่นี้แหละ ไม่ต้องทำอะไรมาก เห็น อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม ที่มันเด้งรัวๆ เป็นการปั๊มซอมบี้เว้ย แต่ว่าไม่ว่าคุณจะเวลสูงขนาดไหน ซอมบี้ก็จะเวลตาม <laughs> แม่งเกมนี้มันแทบไม่มีผลอะไรเลยนะ ถ้าต่อให้เราเวลสูงเวลต่ำ เหมือนจะมีตัวแก๊สตัวระเบิด อยู่นี่อยู่นี่ แปะ ระเบิด ตูม เอาไอ้นี่ไป วิ่งค่อนข้างที่จะแรง เก็บเก็บเก็บอะไร เอ้ย อื้อหือ นึกว่า ตายแล้วที่แท้ยังไม่ตายฮะ คีติคอนโคตรแรง เฮ้ย ตัวป้าตัวนี้กรีดไหม ไม่ใช่ มันจะมีตัวกรีดอยู่อะ เป็นตัวป้าป้านี่แหละ โคตรคือเลยแฮะ
C D C main gate. Can't miss it.
ต้องเปิดประตูอันนี้
C D C clothes ain't bite resistant, but they sure are acid proof.
แถวนี้จะ เป็นโซนแก๊สเลย ปะ อืม เลยระเบิด น้ำแตก มีอะไรเก็บตังค์ ตังค์นี้ตังค์ไหนก็เอา โอ้ พวกนี้เป็นพวกที่แบบ ใส่ชุดกันสารปนเปื้อนนะ เดี๋ยวทำเคาน์เตอร์ดู ไม่รู้ว่าจะ น่าจะเข้าอยู่ อิ๊ช อื้อหือ โคตรสะใจอ่ะ ครั้งเดียวตาย
Those are tanks of Caustic X on their backs.
เฮ้ย ไม่เงย รั่วได้ไงวะ เราก็ไม่ได้แทงโดนถังมันนี่ อืม ตายไปก่อน ระเบิดแน่ทางอันนี้ เอ๊ะ ในนี้มีอะไรวะ มีกระสุนไรเฟิล เสียดาย เราซื้อมาแล้ว สำรวจกัน
Autophage. Hmm. Well, at least I have a name for what's inside of me.
มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างแต่เราไม่น่าจะรู้ Blood Blonde มันแปลว่าอะไรอ่ะปฏิกิริยา น่าจะเกี่ยวกับการติดเชื้อนะผมว่า เฮ้ยมันให้เราไปทางนี้อยู่แฮะ แถวนี้มีกระสุนไรเฟิลแสดงว่าเราต้องใช้สไนนี่แหละ เพราะน่าจะเร็วสุดละ จำได้ว่าเราเคยมาทางนี้แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าเดินเราเดินทางกลับเนาะ เออเออเอออันนี้อะไรอ่ะอุ้ยศพ ทำไมไฟต้องช็อตกับผม เราต้องหาโดมที่มีชื่อว่า ซี ดี ซี เอช คิว เลยนั่น
They were focused on what it did to the living when they should have been watching the dead.
อันไหนวะ อ๋อตรงนี้มีแปลน มีบูปินใหม่ ไหนๆก็มาซ่อมก่อนเลย โอเค มีบูปินใหม่ตรงนี้ แล้ว ไอ้โดมนั่นอยู่ไหน มันต้องหาไอ้ซอมบี้ที่มีกุญแจแน่นอนเลย สักที่ในนี้ ไม่มีว่ะ เฮ้ย อ๋อ ฆ่าเชื้อ ตกใจมาก เปิดประตูยังไง
Whatever broke out of this morgue
ตื่นไหมอ่ะ นึกว่าจะตื่นมา
probably made short work of the staff. Too little, too late. But what's done is done.
เข้าสู่คัตซีน แอ้ว อย่าบอกนะมาฉากไฟอีกแล้ว เราต้องสลับเป็นไส้เดือนกิ่วก่อน นี่ไปกินก่อนพวก นู่นนู่นนู่นไส้เดือนกิ่วมึงเห็นไส้เดือนกิ่วไหมเออ นั่นแหละ ตัวนู้นยิงไม่เข้าแน่นอน ว่าละ มันใส่ชุดเกราะไงตัวนั้นน่ะ เอาไงดีอะ โอ้โห เกราะไม่แตกด้วยวะ แตกละ เวฟสองมายัง ยังไส้เดือนกิ่วยังไม่ดีนะจะเพิ่งมา มาแล้วเหรอ ทำไมมันมาน้อยอย่างวะ ปกติมันมันน่าจะเยอะกว่านี้นะ ไอตัวแม่ง <laughs> ตัวแม่งหนักเกินแน่นอนเลยชุดเกราะมันหนัก อะไรของมันวะ ตาย ตายเหอะ ขอร้อง Enter the main dome อย่าบอกนะผมเข้าไปนี่จะมีตัวใหญ่อะ Find a blood sampling machine
The heart of the operation.
อยู่ไหนวะ
Pumped full of blood.
ลงเราขึ้นได้ไหมเนี่ย
Must be the blood sampler. <sighs> No power.
อืมเราต้องหา power ของมัน แสดงว่ามันต้องใช้แบตเตอรี่หรือว่าอะไรสักอย่างแน่นอน แล้วใครมาวิจัยซอมบี้ตรงนี้วะ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันคือตัวระเบิด ถ้าผมฟันมันจะระเบิดเนี่ย อ๋อ มันตายแล้วมันไม่ระเบิดเหรอ ปกติมันจะน่าจะระเบิดนะ ตรงนี้มีจุดเหลืองๆอยู่ อืม เราจะซ่อมยังไงเอ่ย สับสวิตช์ตรงนี้ ปั๊บ ต่อไปก็ใช้เครื่อง ใช้ยังไง
Good evening, Doctor Dorian. Please enter your authorization code. You have one attempt remaining.
One remaining? I've just got here. Ah, no brute forcing it. Looks like
แล้วกูจะหาโค้ดจากไหนวะ
Dorian was working with the Echo specimens.
อืม โค้ดยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละ เมมเอ้ย โค้ดจะโค้ด อ่ะ จาก
I only get one shot.
<laughs> เทียนี่เห รอ
Echoes are the screaming ones, huh? And Dorian was working on one.
อืม โอ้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 ที่สารพิษรุนแรงอ่ะ
Not the Echo.
ไปนิดเดียวเกือบตายเลย ห้องนี้น่ากลัวสุดละ เราต้องหาส่วนผสมให้ครบทั้งสามอันเลยอ่ะ แล้วก็มาใส่เครื่อง นี้
Back online over here, Doc. It's your toy, so what do I do with it?
You should see a circular opening big enough to stick your arm into.
Yeah, I got it.
อื้อหือ เหมือนรูใส่อะไรสัก
So stick your arm into it.
อย่างเลย
Arms in. Now what do I... Uh, ah, ah, Doc! Is it supposed to grab on?
Just relax.
Ah.
It has to keep you steady so we can take the sample safely.
Yeah, sure, just a warning would have been nice as all. <laughs>
<laughs> ซอมบี้จะมาแล้วเหรอ
Calm down.
แต่ว่าแขนผมมันติดอยู่ในนี้อยู่เลยอะ
Five, four, three, two,
two one
ah.
ออกมาละ
Sounds like you're done. Now, the sample will dispense from the side.
There's my ticket.
Are there worm-like things wriggling around in it?
What?
<laughs> Kidding. We're good.
You're a real sadist, Doc, you know that? All right. I'm head out.
ไปเราต้องไปแล้ว เราต้องเอาตัวอย่างเอ้ย อืม ตัวนี้ตายยากชะมัดเลย อื้อไปซะ ไอ้
Hey, Doc.
เวน
I think it's time I got back.
Whoa, not so fast. I still need the equipment to perform the analysis. It's called a blood drive. Looks like a laptop.
And it's full of important info, yeah? Fine, where is it?
ปูปิ้นใหม่
Hopefully at the Lifeguard H Q.
มีอะไรใหม่อีกไหม เนี่ย
They sent someone to retrieve it from the pier, but lost contact.
Oh, outside the C D C.
อุ้ย ที่นี่มันที่ไหนอะทำไมมัน สวยงามขนาดนี้วะ
All right, I'll look.
เฮ้ยเหมือนเมืองชายหาดเลย รถนี้ขับได้ไหมอะถ้าขับได้คงจะเท่นะ เราต้องไปทางไงวะทางจุดเหลืองโอเคไปวิ่ง บุ่ม รุนแรงเหมือนกันนะเนี่ย
If it's whale you want, friends, then I'll wail on you soon.
อุ้ย เรายิงได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ด้วยแฮะ มันน่าจะ <laughs> อย่าบอกนะถ้ากูปล่อยมานี่ยิบหายเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทางออกทางนี้ ล็อกด้วย โอเค น้ำแตกนั่นแน่อุ้ยชิวๆเลยอย่างนี้ แล้วก็ฝนตกเราก็จะช็อต คอยมันตายก่อน ตายไปซ้ายพวกเปรตเอาระเบิดไปอีกเผื่อไม่ตาย อืม รู้สึกว่ามันน่าจะถึกอยู่นะทุกคน ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสอง
Let's dance.
อืม
Ah,
เรียบร้อย
clears that up.
ชิวๆนึกว่าจะยากกว่านี้แฮะ <laughs> ดีนะเห็นทวิตก่อนไม่งั้นเราต้องมานั่งไฟทีละตัวทีละตัวนี่โคตรจะลำบากเลย ต้องขึ้นหน้ารถแล้วก็โดดขึ้นไปแน่นอน ใช่ไหม ใช่ด้วย กลัวหลงทางจังเลย ในนี้แม่งโคตรเงียบเลยฮะ จะเข้าไปยังไงอะคะ <laughs> จะเข้าไปยังไงก่อน อ๋อประตูอยู่นี่อูเดินวน นี่
Bundy, can you hear me?
Zephron! I did it! I locked the pier checkpoint.
อุ้ยมีแปลนใหม่
It's contained.
Idiot. You need
ช้อปปิ้งอะ
Doc, there's no one at the H Q.
Damn it. That means Doctor Bundy didn't make it. The blood drive must still be at the end of the pier.
End of the pier. If you're so sure, I'll look.
Right. Just be careful.
นี่ไลการ์ดคีย์
The pier was locked down, but Bundy had the key. Try to find him.
Bundy. All right.
โอเคภารกิจนี้สมบูรณ์แล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราก็ต้อง อะไรอะ New Survival Card อุ้ย ปลดล็อกมาใหม่เต็มเลยผมไม่ได้แค่เข้าไปดูอะ เอาไหนดีวะอันนี้คืออะไรอะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจอีกอันนึงแล้วกันนะฮะจุดเหลืองๆนะอยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่ อยู่ใกล้นี่แหละ เพราะว่าเห็นขึ้นหกสิบหก หกสิบเก้าเอง
I'm getting real tired of this goose chase.
ประเด็นก็คือมันเข้าทางไหนนั่นเนี่ย เราถ้าเกิดเป็นเมืองแบบนี้ผมชอบจะหลงนะครับ เพราะว่าประตูมันทางเข้ามัน ค่อนข้างงง
Happiest place on the beach. Aye, come on,
สวัสดีพี่น้องโอ้ย
friends.
พี่อ้วนอีก แล้ว
It's Bundy I want.
แปดพัน ตายยากด้วยแฮะพี่อ้วนเนี่ย อืมบันดี้ อืมอุ้ยหมื่นเท่าไรหมื่นเท่าไรสักอย่าง เฮ้ยอย่าลืมไปว่าถ้าปืนเนี่ยมันจะถ้าเกิดเรา Counter Strike ถ้าปืนจะเป็นยังไงวะเรายังไม่เคยใช้เลยนะอ๋อต่อย ไม่ตายนี่ไม่ค่อยแรง ถ้าเคาน์เตอร์ปืนเบามาก ไม่แนะนำให้ใช้เลย อะไรดอก เฮ้อกับดักอีกแล้ว <laughs> กูโดนทุกทีอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง โอ เค
Huh, easy. It's this button here.
น่าจะเป็น ปุ่ม power นะครับ ไฟติดปะ
Huh, simple mistake. It's this.
อ๋อผู้
Fine. Um, uh...
กดมั่วละไอเวนมึง กดมั่วละ
Whoever wired this up is insane. At least label your damn... Oh, finally.
อะไรอะ มึงบอก
There goes the element of surprise. At least the power's on.
ตอนนี้เปิด power ได้แล้วนะทุกคน
Yeah, yeah. We'll see who gets the last laugh.
โอ้โหเยอะมากมี ตัวคีดด้วยมา โอ้ยมันยังเป็นเหมือนเดิมอ๋อแต่ว่าทุบสองมือแล้วตอนนี้ อันนี้มีกีดแบบไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะมันอัปเกรดว่ะเจ๊คนนี้ อืมโอ้ยหมดไวมาก กีดด้วยมีไฟฟ้าด้วย โดนระเบิดไปละ เย่เย่ฮะ มันจะคิดแล้ว ตาย ใส่เดือนกิ่วไปกินพวกน้องใจเย็นก่อน ระเบิดอย่างนี้อยู่อ่ะทำไงดีอ่ะ เราต้อง ตรงนี้มีน้ำ โอเค มามา ช่วยกันหาร damage ปาบ
The old rides here probably felt like death traps on a good day.
เฮ้ยมันจะ ให้เราเล่นไวกิ้งเห รอ เอ๊ะในมีเปิดได้เออไม่ใช่นี่วะเก็บของเก็บอาวุธ เมืองอะไรอ่ะ
Only way forward I see is through the wheel.
ฟ้าเปิดประตู
Yeah, if I can stop it, I can get through.
กูต้องฆ่าอีกแล้วเหรอ
Hey, no cutting in line.
อยู่ไหนวะต้องหานี่ตรงนี้มี generator ต้อง gen ก่อนอย่างแรกอะ ไม่งั้นเรา อืม มานี่ ตรงนี้ก็จะเป็นไส้เดือนกิ้ว กินก่อน เจ๊ไม่ไปกินกับเขาล่ะ โอ้โหพี่เบิ้ม พี่เบิ้มอย่างนี้ต้อง snipe ฮะ ไหนวะ พี่เบิ้มในบาสเกตบอล อุ้ย ลอยไปซะ <laughs> พี่เบิ้ม โอเคช็อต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  จะได้เบาแรงเราไปได้เยอะมากมาก โอ้ตอนนี้มีพี่เบิ้มสองตัวครับคน ใจเย็นนะ โอ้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 ยอย่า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  ถอยก่อนถอยก่อนโดนช็อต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  อืมทุบคืน ตาย เดี๋ยวพี่อ้วน กระสุนเหลือห้านัดด้วย เอานู่นก่อนแล้วกัน อันนี้เราก็เอ้ยกดผิดน่าจะเอาเป็นหอกอันนี้หอกไฟ โอ้ย ตูมน่าจะระเบิดฮะอันนี้กุญแจอะไรสักอย่าง
Go line up in hell.
น่าจะเป็นกุญแจเซฟแถวๆนี้ฮะ เราต้องไปปิดไอ้สวิตช์นั้นตรงไหนเอ่ย
Hoping this one's labeled correctly.
มาหมุนอะ อ๋อตรงนี้เหรอ ปิดเรียบร้อย หยุดยังโอเคหยุดแล้ว ในห้องนี้มีอะไรอะ ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ <laughs> ถ้ามีก็วงเย่ ไปเลยฮะเรามาขึ้นม้าหมุนกันทุกคน
<sighs>
เฮ้ยแล้วไงต่อ
Huh.
ไปเลย
Whoa. Hey.
เฮ้ย
Even the rides won't stay dead.
<laughs> ขึ้นมาหมุน
At least up here I can plan my route in peace.
โอเคก็ดีเหมือนกันเราจะได้แบบขึ้นไปชมเมืองมุมสูง เฮ้ยเหมือนกูจะกลายร่างว่ะ
Huh? Oh, looks like the Dark Carnival's in town.
เฮ้ยผีตัวตลกมาไม่เหรอ
Oh.
เราไม่เคยเจอนะครับปลดล็อกผีใหม่ แน่นอนอย่างเงี้ย
This one's got moves. Where did you go? Where did... No way.
เฮ้ย
Hey!
เฮ้ย มันจกได้ด้วยวะ น่าจะเป็นบอสปะหรือว่าเกมนี้มันไม่มีบอสอยู่แล้ว
No!
เอ้ย
Climbing on the ride!
ทีบโอ้ยตกต้นมะพร้าวไปละ
<sighs>
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมาก
Now that's what I call a ride! <sighs>
จอดออกมา เดี๋ยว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 มันวิ่งอยู่แถวนี้แหละ
You want to go again, Chuckles? You just try me! Nothing surprises me twice!
ตรงนี้ใส่ฟิลได้ เรียบร้อยกูโดนอีกแล้ว โอ้โห ทางนี้มันโคตรจะเปลี่ยว เราไปไม่ได้ ด้วย
One wrong step and this whole deck of cards could fall down.
อ๋อไปได้ นึกว่าทางขาดไปละ เปิดไฟหน่อย อ๋อเปิดแล้วได้แค่นี้ เฮ้ย
Ah! Oh.
ไอ้โจ๊กเกอร์มันยังตามเรา อยู่เลย
You don't learn, huh?
ไม่งงแล้วนะกูเริ่มงงแล้วนะ ถึงแล้ว
Great.
โอ เค
It's a zombie butcher shop with an ocean view.
ต่อไปทางไง ต่อ
Looking for a laptop. If it could even survive the fire.
Looking for laptop laptop
Lot of zombie chow here.
อื มอยู่ตรงไหนนะ
Just hope this circus is a one-man show.
เฮ้ยแต่ตอนแรกเรามองไม่เห็นจุดสีเหลืองนะครับมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
This looks promising.
นี่ใช่ไหม
Sorry, friend, but I need this more than you.
<laughs> นิ้วโคตรแข็ง
Perfect. Still powered.
เฮ้ยยังติดอยู่
So what's the C D C not telling us? Ugh. Huh?
อ๋อโจ๊กเกอร์
You.
ถ้าเกิดแบบว่าพวกไก่ล่างไก่พันธุ์อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเรา
Huh. You don't learn, do you, Chuckles?
จะรู้สึกได้นะ ผมว่า อือเอากูหลับ ตายเหรอ
Ah.
อือไอเวนกำลังกัดกินอยู่เลย
Oh, gross. Don't mind me, friend. Just enjoy your... Ah!
หีทะลุ
Ah! Holy madre de Dio!
น่ากลัวสัตว์
Too close to die now! Uh, no.
เฮ้ยอย่าใช้คอมเดี๋ยวคอมพัง
Show's over, freak.
แย่เอ้ยอย่าทำกู มึงต้องเจอปืน เอ็ม สิบหก วะอืม อืมอุ้ยแรงอยู่ เอาอีกแล้ว ออกไป <laughs> กูต้องแปลงร่างสู้กับมึงไหมอะมา มาแปลงร่างสู้เลยแล้วก็กรีดใส่ อืมไม่ต้องกรีดไม่มีกรีดทุบพื้น เฮ้ยมันก็กันได้เหมือนกัน แสดงว่ามันก็พวกกายร่างมันเรานี่แหละ ล้มแล้วมึงล้มแล้วมึงเสร็จกู เฮ้ยแม่งหลบได้หลบได้ลูกยิงไม่โดนวะ ไปแล้ว
Recovers when it eats.
มันเอาโน้ตบุ๊กไป ด้วยไหมอะ
Gotta cut this clown off.
โอเคกูต้องตามล่ามึงละ เฮ้ย ไอเวน มันรีเลือดได้อ่ะ มา อันนี้แหละง่ายดี ช็อตพี่ มันก็บล็อกได้เหมือนเราอ่ะ เฮ้ยยายมึงหนีไปนะแม่งมันไปรีเลือด มันมากินศพแล้วมันรีเลือดได้อ่ะ มานี่ ตายต้องตายเวรนี่ต้องตาย อย่าหนี โอเคได้แล้ว ตายสักที
Last laugh is mine.
ได้กระบอง ได้กระบองว่ะแต่ว่านี้เต็มต้อง สครับแล้วกัน ไปเอาคอมกัน ไม่ใช่คอม เลยพูดว่าโน้ตบุ๊กเลย
Doc, you copy?
Hey,
ได้ไหมฮัล โหลด็อกเตอร์ลีดกูมาละต้องเอาไป
do you have it?
Yes,
ส่งไหมอะ
I'm fine. Thanks for asking.
Well, obviously, I need you and that tech back here A S A P.
เมื่อกี้เรา ข้ามมันตรงไหนนะแถว นี้
We got a world to save.
Well, obviously.
กว่าจะหาทางออกเจอนี่มันยากลำบากมากเลยพอดีว่าตรงนี้มีที่ทราเวลดูแลนะ ไม่ต้องวิ่งไกลไป
Uh, that's not a good sign.
เอา เอา
<laughs> Five more minutes, Mother N, and
ไอ้เปรตเนยกูจะทราเวลตรงนี้แต่ว่ามัน
I'm gone, okay?
พัง
Uh, no dice. All right, time to jet!
โอ้โห
Up! <laughs> Easy. I got this.
ใจเย็น
Yeah. Home.
Stretch!
โอ้ย
Yes! No! No! Ah!
ในสุดกูก็ตกน้ำสินะ <laughs> อย่าบอกนะท้าเวลได้ด้วยอ่ะตกน้ำอ่ะ ตื่นนะชายฝั่งที่ใดที่หนึ่ง
Oh,
โอ้โห
oh.
เดี๋ยว เดี๋ยวกูมาตื่น
Lady Luck.
ตรงนี้ โดยที่ไม่มี
I think Mother Nature's the jealous type.
ทะเลแบบว่าเป็นชายหาดกูมุดดินมาเลยยังไง ปวดเมื่อยเต็มอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองชายหาด โอ้ย ไอ้เปรต เดี๋ยวมาจัดการพวกมึงที่หลัง เรามุ่งเน้นภารกิจก่อนนะตรงนี้ อ๋อทำไมแบบ กลับมาแล้วฮะ ภารกิจน่าจะจบ แล้วนะผมว่า
Lola, be reasonable.
ทำไมรู้
I've got
Hey.
อันนั้นไงอีนี่อีกแล้วอีนัก
you.
กายพันธุ์
Hey, hey, let me see. <sighs>
ที่เราเจอ ที่ในท่อน้ำนี่
Don't be rude, Ruben.
Uh, you should rest, right?
Oh no, don't want to be rude to your
คุณต้อง
Sit down.
guest.
Ruben and I were just reminiscing.
How do you know her, Doc?
Uh, Conrad and I did some uh, research together.
มันแปลกๆ แฮะ
Ruben, it was a little more than that.
อีนี่เป็นคนถีบเรา ตกลงท่อน้ำที่ไปเจอกับฝูงซอมบี้นี่ว่ะ
I was his oracle, his Pythia. So, how have you been? You look different.
Since you tried to kill me?
Is that what I did?
Conrad?
Or did I do something else?
Lola,
นั่นไงเวลาเราอยู่ใกล้ๆพวกไก่พันธุ์แล้วรู้สึกว่าจะเหมือนมี
you promised you wouldn't interfere.
No, Ruben, we promised that we wouldn't interfere.
เซนส์อะไรสัก อย่าง
Uh-uh.
You've already galloped across that Rubicon.
Uh, there is too much at stake.
Hey, Doc, where the fuck...
Oh.
Wait, who the fuck?
Hey, hey, not now, Jimmy.
No, we fucking agreed. The whole group gets a say on newcomers.
Don't worry, Mister Um,
Hey.
Montana.
โมเทน่า
Jimmy Montana. Yeah, you probably see me on T V.
จิมมี่โมเทน่า
Fabulous, Mister Montana. I was just about to leave anyway.
อยากรู้ว่ามันรู้จักกันได้ยังไง
But I must just drop in on Tisha before I go.
มันเราโดน หลอกใช้หรือว่ายังไง
You can't see her.
Oh, Ruben.
Yeah, well, no one gets to see her.
What?
She ain't here.
What do you mean?
Well, she went out looking for food with a little gang of hers. They're overdue.
I always told you, Ruben, the tighter the leash, the harder they pull.
Get
เอา
out!
ออกไปอี ดอก
I'll see you down the line. Later, Jimmy.
Why'd you let her go?
Hey, she ain't my kid.
โอเค ขออนุญาตข้ามนะ
Charge.
ดูเหมือนแบบว่า เราต้องเจอกับอีนั่นอีกครั้งแน่นอน โอเค โอเคครับ งั้น อี พี นี้ก็คงต้องขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนละกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ติดตามใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม
Bean cup.
อี พี อี พี หน้าเนี่ยเราว่าเราน่าจะไปเจอกับอีนั่นแน่นอน อีอะไรสักอย่าง
Shakes. Good to know
โอเค สำหรับ part นี้ บ๊ายบาย